แคคตัสหรือกระบองเพชรจิ๋วเป็นต้นไม้ที่เป็นกระแสทำให้เป็นต้นไม้ที่มีความนิยมซื้อไปปลูก เพราะแคคตัสเป็นต้นไม้ที่มีเสน่ห์อยู่ในตัว มีรูปร่างสวยงาม แปลกตา และมีการพัฒนาสายพันธุ์ให้มีความสวยงามเพื่อจำหน่ายทางการค้า ในคลิปนี้จะเป็นการนำเสนอการปลูกแคคตัสและการเพาะแคคตัส โดยมี 4 วิธีหลักด้วยกัน คือ การปักชำหน่อ การเพาะเมล็ด การต่อยอดหรือการกราฟ และปักชำใบ ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้ขั้นตอนการเตรียมดินสำหรับปลูกแคคตัส 1. นำดินเพาะปลูกจำนวน 8 ถุง มาร่อนเอากากออกให้เหลือแต่ดิน 2. นำขุยมะพร้าวละเอียด 1 กระสอบ ร่อนเอากากออกแล้วนำไปผสมดิน 3. ใส่เพอร์ไลท์แบ่งใส่ 2 กะละมังขนาดเล็ก เพื่อช่วยให้ดินโปร่ง และผสมทุกอย่างให้เข้ากัน การปลูกแคคตัสวิธีที่ 1 คือ การปักชำหน่อ มี 2 แบบ คือแบบชำหน่อ และแบบปาดหน่อ แบบชำหน่อให้เด็ดหน่อเล็กๆจากต้นแม่พันธุ์นำมาปลูกลงดินเพื่อเป็นการล่อราก ปลูกแล้วยังไม่ต้องรดน้ำ ให้วางไว้ในที่โปร่ง ไม่โดนน้ำและแดดประมาณ 2 ชั่วโมง จากนั้น 3-5 วันจึงสามารถรดน้ำได้ แบบปาดหน่อให้ใช้มีดที่สะอาดไม่ขึ้นสนิม ปาดกลางลำต้น หลังจากนั้นรอจนแผลแห้ง หรือนำปูนแดงมาทาที่ปากแผล เพื่อกันการเน่าและเชื้อรา ระยะเวลารอแผลแห้งประมาณ 7 วันก่อนนำมาปลูก การปลูกแคคตัสวิธีที่ 2 คือการเพาะเมล็ด ให้นำกระถางที่เตรียมไว้ใส่ดินปลูกแคคตัส 1:4 ส่วน ในคลิปจะเป็นการนำถ้วยโฟมที่เจาะรูมาแทน จากนั้นใส่พีทมอสลงไปอีกชั้น และโรยสตาร์เกิลจีเพื่อป้องกันแมลง ตามด้วยปุ๋ยละลายช้าเล็กน้อย เอาน้ำใส่กะละมังเล็กน้อยให้ท่วมก้นถ้วยโฟมที่เจาะรู แล้วนำถ้วยโฟมที่มีดินเตรียมไว้ลงแช่ในกะละมัง เพื่อให้น้ำซึมเข้าถ้วยจนชุ่ม จากนั้นนำเมล็ดแคคตัสไปกรอง แล้วนำมาโรยที่ถ้วยโฟม โดยเมล็ดที่นำมากรองนั้นจะต้องแห้งก่อน เพื่อที่เวลาปลูกต้นอ่อนที่เกิดจะไม่ถี่จนเกินไป เมื่อโรยเมล็ดเสร็จแล้ว ให้นำถ้วยโฟมใส่ถุงพลาสติก ใส่น้ำเข้าไปเล็กน้อยเพื่อให้ความชื้น จากนั้นปิดปากถุงและมัดยาง แคคตัสจะใช้เวลาในการงอก 2 เดือน เมื่อเวลาผ่านไป 4-6 เดือนให้นำออกจากถุงได้ แต่ต้องยังคงความชื้นให้กระถาง 1 อาทิตย์ จึงนำออกแดด เมื่อต้นแคคตัสโตจนแน่นถ้วยโฟม จึงย้ายลงกระถาง การปลูกแคคตัสวิธีที่ 3 คือการต่อยอดหรือการกราฟ เป็นวิธีการนำแคคตัสพันธุ์ดีมาต่อบนต้นตอที่แข็งแรง จะช่วยให้ต้นพันธุ์เติบโตได้เร็ว วิธีการขยายพันธุ์ ให้เตรียมตอสามเหลี่ยมที่สมบูรณ์พอที่จะกราฟได้ นำตอสามเหลี่ยมที่สมบูรณ์มาตัดปลายที่หัวออก และตัดพูของตอสามเหลี่ยมเอียงออกประมาณ 45 องศา เพราะเวลารดน้ำ น้ำจะได้ไม่ขัง นำแคคตัสที่เตรียมจะกราฟตัดที่ก้นเลยโคนรากมาเล็กน้อย และนำแคคตัสมากราฟลงบนหัวตอสามเหลี่ยมที่ตัดหัวไว้ แล้วเอาเทปใสปิดทาบลงบนหัวแคคตัส ให้แคคตัสและตอสามเหลี่ยมเข้าสนิทกัน เป็นอันเสร็จการกราฟ เมื่อกราฟเสร็จให้เอาลงปลูกในกระถางได้เลย ประมาณ 3-5 วัน จึงจะรดน้ำ เวลารดน้ำ พยายามอย่าให้น้ำโดนหัวแคคตัสที่กราฟไว้ การปลูกแคคตัสวิธีที่ 4 คือการปักชำใบ ให้เด็ดใบให้ใกล้กับส่วนโคนต้นมากที่สุด แล้ววางใบหงายขึ้นหรือปักเฉียงในวัสดุปลูก ทิ้งไว้ 1-2 สัปดาห์ ให้น้ำตามปกติ ใบก็จะแตกรากออกมาเอง สำหรับการผสมเกสรมีอยู่ 2 วิธี วิธีที่ 1 เมื่อแคคตัสออกดอก ให้เอาพู่กันมาปั่นที่ดอกแคคตัส แต่ต้องปั่นข้ามต้นเพื่อผสมเกสร โดยดอกที่นำมาปั่นได้ต้องมีอายุหลังจากการบานของดอกวันที่ 2 เป็นต้นไป การผสมเกสรวิธีที่ 2 ใช้มีดขนาดเล็ก กรีดบริเวณยอดของดอกเกสรแต่ละต้น และนำฟอร์เซปคีบเกสรตัวผู้มาผสมกับเกสรตัวเมียของอีกต้น วิธีนี้จะเพิ่มอัตราการติดฝักได้ดียิ่งขึ้น
แคคตัสก็เป็นไม้เสน่ห์ในตัวเนาะมีผู้สนใจเลี้ยงเป็นจำนวนมาก ก็บางคนก็สะสมขยายสายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะคะ จะเป็นโอกาสดีของคนทั่วไปนะคะ ที่เป็นการสร้างอาชีพ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ คณะมนุษยศาสตร์นะคะ และสังคมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะคะ ที่ได้พัฒนาหลักสูตรนะคะ ชุมชนระยะสั้นนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำให้ทุกคนมีอาชีพรายได้เสริมเพิ่มนะคะ ก็ขอขอบคุณมากณที่นี้ขอบคุณ